สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยครับพี่น้องเนาะครับ มาพบกับพี่น้อง เอฟ ซี หลังลาวพัฒนาออกได้ครับผมครับ งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะล่าสุดสดๆร้อนๆยี่สิบ พฤษภาคมหกสิบเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งครับผมหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่ง ลาวพัฒนาครับพี่น้องเนาะ ก็มี หลายสำนักอยู่ครับพี่น้องครับผมครับเจ๊ปูเด่นเดินดีครับผมกลับมาแล้วครับพี่น้อง ครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับผม งวดว่าหันงวดก้อนนั้นนะเพิ่นชนกันครับพี่น้องเนาะชนกันทีหนึ่ง ครับประกบคู่กันบ่ได้ครับบ่มาบ่เกิด งวดนี้มาแล้วครับผม สี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับ แล้วก็ อาจารย์เอปันโชคครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เอปันโชค สี่เจ็ดครับผมพ่อชนินครับผมปรับสูตรไม่ให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้า ตรงๆเลยครับผมสี่เจ็ดครับ ครับก็มีอีกหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะจังใดเดี๋ยวไป รับชมรับฟังกันในคลิปสรุปเป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องข้อมูลตามต่อครับ เสียดายครับพี่น้องเนาะลักลอยพี่ประกายกันลุดไปครับผม ครับแล้วก็ เด็กประกบคู่เพิ่นกันลุดครับผมงวดนี้ครับจังใดกลับมาตามกันต่อสู่กันต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ ก็ติดไว้เด้อครับผมบ่ว่าจะเป็น หลายๆเซียนล่ะครับผมครับเจ๊ปูอาจารย์เอเด่นเดินดีครับผม ก็อีกหลายๆเซียนครับผมเดี๋ยว พ่อชนินครับพี่น้องเนาะครับ จังใดเดี๋ยว ในคลิปนี้ครับผมจะมาสรุป เป็นข้อมูลให้พี่น้อง เอฟ ซี เด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทาง ชุดสรุปลาวพัฒนาหลังเลขออกครับผม ครับนำเชียร์พารวยก็ขอกราบขอบพระคุณปูครับ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับ นำเชียร์พารวยส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับพี่น้องจังใดกะ เบิ่งเป็นข้อมูลครับพี่น้องเนาะมาตามกันต่องวดวันที่ ยี่สิบสองครับผมพฤษภาคมหกสิบเจ็ด หรือว่าวันพุธครับพี่น้องครับ ไปรับชมรับฟังชุดสรุปกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้เด้อครับพี่น้องสำนักในแน่ที่เพิ่นเข่าครับผม เจ๊ปูครับผมเด่นเข้าที่เจ็ดเด้อครับพี่น้องครับ เจ๊ปูขาดไม่ได้ก็คือ เด่นเดินดีครับผม เด่นเดินดีขาดไม่ได้ก็คือเจ๊ปูครับพี่น้องเนาะ ครับ ประกบคู่กันครับสี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่น้อง นำเชียร์พารวยกับเฮ็ดให้พี่น้องเบิ้งอยู่ครับผมครับ ชุดประกบคู่ครับ มาแล้วครับผมครับ สี่เจ็ดเจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะครับ อันนี้ออกตัวกลับครับผม เลขออกหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งครับ เจ๊ปูมีเจ็ด เด่นเดินดีมีสี่ครับผมเอา วันจันทร์นี่ก็นับหนึ่งครับพี่น้องเนาะนับหนึ่งหลังจากที่ เจ๊ปูกลับมาครับผมแล้วก็เข้า ครับในงวดนี้ครับพี่น้อง พ่อชนินครับผมครับหลังจากที่ พอเอาสูตรประกบไปเป็นสูตรเด่นครับผมแล้วก็หาตัวประกบมา ไม่ครับพี่น้อง เข้าที่สี่เจ็ดเลยครับผม เข้าที่สี่เจ็ด สำหรับเลขติดบนล่าง ที่นำเชียร์พารวยให้พอลงเพื่อได้ซ่อมเบิ่งกับมาครับพี่น้องเนาะเข้าที่สี่ครับผมครับ เข้าที่สี่ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเอาไปประกบกับสอง สาม สี่ก็ บ่ไม่ละครับผมครับพอดีพอ คิดสูตรประกบมาให้ไม่ครับผมเจ็ด แปด เก้าครับ นี่แหละครับพี่น้องพ่อชนินก็ติดไวเดอร์ครับผม อาจารย์เอปันโชคครับผม มาเต็มๆครับพี่น้องเนาะ ตัวเน้นพร้อมครับผมสี่เจ็ดตรงๆครับอาจารย์เอปันโชค ครับ เจปูครับผมเพิ่นก็จะมีอาจารย์เอครับผมที่เป็น สายของเพิ่นครับพี่น้องเนาะเครือข่ายของเพิ่นครับ อาจารย์เอเจปูครับผมครับเพิ่นจะมานำกัน ครับมาเด่นเดินดีครับพี่น้องครับ อาจารย์ผู้ครับผมงวดนี้เข้าครับผมเข้าตัวเน้นแต่ว่าออกตัวกลับครับผม เข้าที่ศูนย์ครับพี่น้องเนาะ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ อาจารย์ผู้ กลับมาแล้วครับผม อาจารย์เอกครับพี่น้องงวดนี้กอดคอกันมาครับผมศูนย์กับหนึ่ง ครับ ศูนย์กับกับหนึ่งกอดคอกันมาได้ครับผม อาจารย์เอก อาจารย์เอกนี่ก็เพ้อไว้ได้ครับพี่น้องครับผมกดติดไป พ่อไพบูลย์ครับพี่น้อง ครับพอว่าได้ประกบไปซื้อครับผม พอประกบแค่เจ็ดสองกับเจ็ดสามครับ นี่ครับผม เจ็ดสี่และเจ็ดแปดพอว่าได้ประกบครับ แต่ว่าพอเด่นเจ็ดอยู่แล้วครับพี่น้องเนาะพอขีดเส้นใต้เจ็ดอยู่แล้ว ครับ นี่นะครับผม ประกบมดก็จะได้ เก้าคู่ครับผม เก้าคู่แต่ว่าถ้าเด่นเจ็ดก็มีแค่ อาโทษที่ครับผมประกบมดก็จะได้แปดคู่ ครับประกบมดจะได้แปดคู่แต่ว่า พอก็เน้นแค่เจ็ดครับพี่น้องเนาะก็จะเป็นสี่คู่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดแปดครับ พ่อไพบูลย์ ปูปริศนาครับพี่น้อง ครับ เสียดายปูทรงมากครับผมปูบริตัดเจ็ดสี่ครับพี่น้องเนาะ ปูให้เจ็ดสี่แปดศูนย์นี่นะครับ ปูปริศนาได้ครับพี่น้อง ปูปลาซา ลุดครับผม พ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องเขาหลักร้อยหนึ่งครับพี่น้องเนาะ เข้าหลักร้อยหนึ่งครับ พี่ประกายครับผมพี่ประกายเข้า วิ่งบนเจ็ดครับพี่น้องประกบคู่ ลุดไปครับผมครับ หลักร้อยเพิ่นลุดครับพี่น้องเนาะเก้ากับศูนย์ไม่มา มาหนึ่งได้ครับผม หลักร้อยวันงวดนี้ได้หนึ่ง ครับตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ แม่มาลิฉัดครับพี่น้องเข้าตัวรองศูนย์หนึ่งครับผม วิ่งลูดเข้าที่สี่ เลขวินเข้าที่ศูนย์หนึ่งนะครับ เข้าตัวรอง แม่มะลิฉัด แม่นางครับผมเข้าตัววินคือกันครับผมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเข้าตัววินสองงวดแล้วครับพี่น้องครับ แม่นาง เด่นเข้าที่ศูนย์ครับ คนภูเขาครับพี่น้องเนาะที่น่าเสียดายครับผม อาจารย์ทรงไล่มาครับ เพิ่นบ่ได้ให้ สูตรเดิมครับพี่น้องเนาะเพิ่นปรับสูตรใหม่ครับหากับแปด จริงๆตัวนี้จะเป็นหนึ่งกับสองครับผมครับเสียดาย ครับ เขาแต่ตัวติดบนล่างครับผมศูนย์ครับพี่น้อง ป้าดาครับผมเลขวินเข้าที่สี่เจ็ดครับผม ครับ เลขวินเข้าที่สี่เจ็ด ครับ นี่นะครับพี่น้องเอา จังไดกะมา ตามกันต่อครับผมเป็นแนวทางเสียงโศกเสียงดวงเด้อครับพี่น้อง ครับ สู่กันต่องวดวันที่ยี่สิบสองพฤษภาครับผม ยี่สิบสองพฤษภา ครับ นี่นะครับผม ก็มีหลายสำนักอยู่ครับพี่น้องเนาะครับผมงวดนี้ ไม่ว่าจะเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์หรือว่าสี่เจ็ดครับผมสี่เจ็ดตรงๆครับ เอานี่ก็เป็นข้อมูลเด้อครับพี่น้องครับเป็นข้อมูลให้พี่น้องที่ได้ เบิ่งครับพี่น้องเนาะเพื่อจะได้วิเคราะห์ไปนำกันว่าเส้นเพื่อนให้เขา มีเส้นไหนแน่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นเขาบนหรือล่างสิครับผมเก็บเป็นข้อมูลไว้ครับมาตามต่อให้พี่น้อง เอฟ ซี เส้นใดเพิ่นมาก่อนก็ จะทยอยลงให้ครับพี่น้อง เอฟ ซี แบบด่วนๆคืออย่างมื้อนี้แหละครับผม ครับ เอาก็ลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเช่นเคยครับผม ครับสู่กันต่อครับพี่น้องเนาะขอขอบคุณเด้อครับผมบ่ว่าจะเป็นเซียนครับผมหรือว่าพี่น้อง เอฟ ซี จังใดก็ เป็นกำลังแรงใจครับผมครับก็มาแชร์กับบ่ได้ครับผมมื้อนี้ครับ เอาท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี โชคดี ถูกหวยและเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง ครับสู่กันต่อคือยี่สิบสองพฤษภาคมหกสิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ